ไอ้บอส ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสเต้สกุลเล่นใช่เปล่า
อะไรนะ
พาโฟโฟเบีย
ไม่เล่น
เล่น
จอกว่ะ
ไม่น่าไม่น่ากลัวกูบอกแค่นั้นไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเกมเหี้ยนั่น
ไม่เล่นไม่ถ้าอยากให้กูเล่นซื้อให้กูแต่กูไม่อยากเล่น กูเลยไม่ซื้อ
เออ
ตอนละมึงซื้อ จี ที เอ กูเดี๋ยวกูซื้อนี่ให้มึง
เรื่องเรื่องอะไรกูอยากเล่นกูไม่อยากเล่นกูไม่อยากเล่น
คุ้ม
เสียเยอะกว่าไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามึงอยากให้กูเล่นมึงซื้อซื้อให้กูเล่นแค่นั้น
ไม่
ได้ได้ถ้าเกิดกูซื้อมึงต้องกล้าเล่น
เอ้ยหมาเห่า
อ่ะ
ถ้าเกิดกูซื้อมึงมึงต้องกล้าเล่นเดี๋ยวกูซื้อให้เลย
อ่าได้มามา
เออ
เจ็ดเคหมาจากไอ้หมาจากป่า
เอาเอาเอา
แล้วไลโออะ
เอาเอาไว้เอาไว้ตอนกูขายของได้กัน
เออ แล้วแล้วแล้วกลัว
เอาเอาไว้ตอนกูขายของได้กันนะ
เล่นเอ้กูก็ไม่มีเหมือนเดิม
กูไม่ซื้อกูไม่เล่น
แต่กูซื้อให้ไงมึงต้องเล่น
น่าเล่นจะตาย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอ้ที่นี่
ใจหมา
เล่นหลายๆคนแม่งเหมือนกับไอ้นี่เลยเหมือนกับเหมือนกับทีมงานแล้วแบบไม่ไม่น่ากลัวอยู่กับคนหลายๆคนไม่ไม่น่ากลัว
กุหลาบที่จืดจาง
ใช่ไหม
พูดใหม่อีกรอบ
เฮ้ยแหลกเฮ้ยแหลก
พูดใหม่อีกรอบ
เฮ้ยใครใครอะใครอะ
แหลก อ๋อแหลก
เออกูอยู่กับไอโอ๊คกูอยู่กับไอโอ๊คกูอยู่กับไอโอ๊คไอโอ๊ควิ่งไหน
เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 มึงอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมึงวิ่งไปไหนมึงอะมึงอะวิ่งไปไหน
ไอ้เจโร่มึงมานี่
เฮ้ยเฮ้ย
มึงวิ่งไปไหน
ว้ายว้าย
เอ้ยด็อกเตอร์
เออไปนะ กูเจอไอ้เหี้ยนี่แล้วเหรอ
ว้าย
ไอ้ก็แบ็คไอ้ก็ไว้กูยุ่งอ่ะ
วิ่งดิวิ่งดิ
กูว้าป่ะไอ้เหี้ย เจอเน็ตจริงไว้ไอ้เหี้ย
เออ เอออย่ามากู้
เฮ้ยพวกมึงเจ็บทีละคนเลยเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โห
มึงอย่ามาแบบนี้
ไอ้เหี้ยบอสจี้ทำไมไอ้เหี้ย
มามาไปเรือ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 
พ่อมึงจำสแกร์หน้าหี
โอ้
แม่งโผล่มาตรงหน้ากูเลยเย็ดแม่
เฮ้ยใครใครมารักษาอยู่วะไอ้มาร์ทไอ้มาร์ทมาเรือมาเรือ
เรือเหี้ยเลย
เรือเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
ติดสถานะสมองเบลอร์อาการขาดน้ำ
หันหลังมาไอ้สัสหันหลังมา
กระดูกหักเชียอะไรนี่
มึงเห็นไหม
อาการสมองเบลอ
มึงเห็น โอ้ไม่นะ
โอ้ยเฮียเน็ตปะ
โอ้
อ่า
โอ้พระเจ้า
โน
โอ้ไม่นะ
มาไอ้บอสแต้บอสแต้วิ่งวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
มหาเบล
run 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 run
โอ้พระเจ้า โอ้ไม่นะ
หรือมึงจะติ๊กแป้งหามอตีอะมึง
โอ้ โอ้โย นะเบนะเบ
กูกูจะยิ้วมึงเร็วมาก
โอ้ย
เร็วมาก speed ติดสถานะสมองเบลอเหี้ยสมองเบลอ
อ่ะบอส
ของเบลอ
เบลอ
กูเกลียดใบพัดช็อตไอ้เหี้ย
บอก แก
ใบพัดช็อตแม่ง
มันแหลกอ่ะ
เฮ้ยมันตรงไปหามังหาใครสักคนหนึ่งอะที่อยู่ข้างหน้ากูอะ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอโลนเองครับไอโลนเอง
มันสวนทางไอ้เหี้ย
ไปไปบอสแต้ไปซ่อมเดี๋ยวกูช่วย
แล้วมันเห็นโลแล้ว
หรือปั่นเออ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูลากให้
ไอ้เกียร์สองตัวแล้วกลับมาหากู
ปั่นเร็วต้องรีบปั่น อุ้ย
เฮ้ยมันไม่เอามามันไม่มาหากู
โอ้ไม่นะพระเจ้า
ไอ้ยเดี๋ยวกูช่วยโอ๊กไอ้ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสมึงจุกมึงจุกไปมึงจุกไป
อย่าดู น้ำเก่า มึงช่วยกูไม่ใช่ไม่ใช่นี่
จุกจุกเออ
กูดูแขวงไม่ใช่ไอโอ
อ้าว
อ้าวเหรอ
อ้าวมึงโดนเหรอ
อ่าเอาจูไปเอาจูไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอโอ
จูอยู่จูอยู่จูอยู่เฮลมีกูจะโดนละ
โอ้เรารอดนะ
วิ่งตามกูมานะวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
เดี๋ยวกูตรงไปนะ
เครื่อง
ไหน
วิ่งตามกูมา
จะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องแรกเครื่องแรก
วิ่งมานี่ไอ้ดิเหี้ย
ไม่มันมันปล่อยกูมันปล่อยกู
มึงไปไหนไอ้สัตว์
อะไร
มันไม่เออ
มันบอกกูเก่งเกินแบบมันบอกไม่อยากจะเล่นกับคนนี้ละ โอเค โอเค number one
ใจ ใจเหี้ย
มาแต้งมาแล้วมาแต้ง
แม่ง เอามากูก็เอามากูฆ่าจะชัด
มาสกิดเออแค่นั้นแหละ
เอากูมาฆ่าจะชัดเลย
ไอ้กระแบล็กไอ้กระเวย
โอ้ยเกือบโดน
โอ้ไม่นะ บอกข้อเบสสองแล้วนะ
โอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยซาสึเกะไอ้เหี้ย
เอาไป
บอสปั่นไป
นารูโต
ช่วยบอสเอง
เฮ้ยมันไม่เห็น <laughs> เอ้า
ซาสึเกะ
go go
เฮ้ยเดี๋ยวบอสโดนซ้ำบอสบอสวิ่งมาไม่อยากจะตาย
go อ้าวเฮ้ย
บอสวิ่งไป
เดี๋ยวนะ กูอยากรู้ว่าทำไมทำไมสีแดงมันติดหลังกูเลยวะ
บอสวิ่งไป วิ่งไป
นี่ไม่
โอ้เชด
นี่ล้มไหม
ด้วย
เฮ้ย กูเชื่อว่าสักสักพักมันต้องใช้ทันปักษา
ไม่เอากูมันเอามันเอาไอ้บอส
โอ้ไม่นะพระเจ้า
เฮ้ยระวังมันใช้ทันปักษานะมึงลองอาร์คเลย
พระเจ้า พระเจ้าช่วยช่วยลูกด้วย
ทันปักษา
เดี๋ยวนี้
นารูโตะ
เดี๋ยวนี้
ซาสึเกะ
โอ้ไม่นะ
โอ้ยอ่ะอีเฮียบนหัว
ไอโอ๊คไอโอ๊คมามามา
ลาก่อน
พี่หน่อย
เร็วมากการรักษาแบบเร็ว
กูเกลียดจริง
มึงเอาตัวผู้หญิงมาไงมันเลยชอบไอ้เหี้ย
ลาก่อน เอ้ยเล่นเสร็จแล้วบอกกูด้วยเดี๋ยวกูเล่นยูกิก่อน
ว้ายเย้
ไป
ไอ้เหี้ยไอ้โง่ อย่าล่อไปทางนี้อย่าล่อไปทางนี้
ออกทางนี้
เออเดี๋ยวได้ดูบอสแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขึ้นเรือเดี๋ยวกูจะขึ้นเรือนะเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวบอสแต่ <laughs> มันไม่ตามมึงเหรอ มันมันไม่ได้ตามมึงเลย มามาตามละ
ไปเรือ
ไม่เห็น
เชื่อ
ดีกว่า
ไม่เห็นมึงแล้ว
ไปเรือดี
อามาปั่นเครื่องต่อ
บอสมาหาหมอมันมาแล้ว
มันจะใช้ทัดปักษา
บอสมันตรงมาแล้ว
กูอยู่บนเรือ
บอสกำลัง
วันเสาร์
เชี่ยเกือบแล้ว
เอา
เอาเอา
เป็นแดง
อะไรอ่ะ
เป็นแดงอ่ะเอา
เอาเอาเมื่อกี้มันแดง
เอามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันเดินมาติดติดเหรอ
เดี๋ยวกูข้ามกำแพงนะ
โอ้ยเน็ตหวา
What the fuck
ดูโอดีเดี๋ยวบ้าพี่โอ้
ไม่เป็นใหญ่
เราบอสเข้าไปสอนแล้ว
มาร์ทมาแล้วมาร์ท
ไม่เห็นกูอะ
มึงไปซ่อมเครื่องที่กู กำลังจะปั่นเจ็ดดี
มาร์ทไปมาร์ท
กูลองไปช่วยบอสกูลองไปช่วยบอส
มาร์ท
กูลองไปช่วยบอส
ไอ้ไอ้โอโดนแล้ว
มาร์ท
แล้วมึงจะลากกันมาหาแม่มึงเออ
โอ้ย
มาร์ทไป
ไฟฟ้าแสนโรล
ไม่ได้ใช้ท่านปากษา
เวลาที่มาชื่อเดียวกันกันหมดเลย
เฮีย
กูรอดแล้ว
อะไรอะไร
กูรอดแล้ว
เนาะ
กูรอดแล้วกูไปแล้วบาย
มันโผล่มาที่หลังกูได้ไงอ่ะกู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 ลงไม้ไม่ใช่เหรอ
พันปักษาไง คาคาชิ คาคาชิ
จ้วงอกกูเลยเฮียเมื่อกี้เนี่ย วิ่งมาจ้วงอกกูเลย เฮ้ยมันใช้กระถายอะลากเยี่ยเงาพันล่างได้ด้วย อะไรก็ดี บ้าบอ
ฮะ
ลากเยี่ยเงาพันล่าง
ตานี้แพ้เลย เราแพ้เลย จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลย
พอมีทันปากษา มันมีคาถาลวงตาด้วย
ถ้าเกมมันพัฒนาแบบว่าเอาไม้ไล่ตีฆาตกรได้นี่กูทำเลยนะ
ผมจะวิโฟไหม
หวายแช่เยี่ยว กูอยู่บนเรือกูอยู่บนเรือกูอยู่บนเรือ
ว่า เป็นของฝรั่งเอาอะไรมามามาทูแทนไหมไม้กางเขน
ไอ้โอ้ยโอ้ยมึงขึ้นมาบนเรือเลยเว้ยเดี๋ยวกู cover
ไม้กางเขน
อ้าว
เอาไม้กางเขนมาทุบไหม
มันมันอยู่กับกูนี่แหละ
แต่ลืมไปมันเป็นฆาตกรนี่หว่าเฮียมันไม่ใช่ผี แต่บางตัวมันก็คือผี บอส
อะไร
อยู่ในมุมยูกิกูว่า
ไหนอะ
มาดิ
เอาเฮียกูเข้าเข้าโรงเรียนทำไม
เอาไปแจ๊ะ ฮะ
อืมฮึ
ถามว่าเข้าโรงเรียนสักครู่
เอาไปแจ๊ะ
ก็อยู่
เยี่ยมมากเลยแจ๊ะ
ยูกิโอดุน
ต้องมีเอสด้วยครับ
ไอ้กระแบะไอ้กระไวเยอะ โอ้ซ่า
เล็กซิมีตัวเอส
ฉันเหมือนคนที่กำลัง
ฉันเหมือนคนที่รัก แรงจะเดินจนรู้จะเดินไป เหี้ยตายด้วยเหี้ยเราเราอยู่
บอยเข้ายาง
ฉัน รักฉันเหมือน
เข้ายาง
เข้ามาแล้วกำลังจะเปิดเดิน
หัวใจ
มาดูเดือนก่อน
มึงปั่นใครไอ้โง่ ปั่นกูไอ้ว่าไป
ตกลงได้ละมาตกลงได้แล้ว
มันไล่มือ มันไล่
โอ้ยกูว้า
โอ้ว้าไปเหี้ยกูเห็นไอ้โค้อยู่ตรง
โอเคกูตาย
คือ มันจะทันปักษา
โหลโหล
จงอกมึงใช่ไหม
โหลครับมีใครอยู่ไหมครับ
จากด้านหลังอะ
ติดสถานะสมองเบลอ
มันจะมาทันปักษาที่กลางหลังมึง จ้วงเข้ามาที่หัวใจ แล้วก็บีบ
ดูอาการ
รักมันไม่ได้ของทัน
No my god ไม่
เฮียเป็นเฮีย
ตายดีกว่า
ไม่เก่งจัด
เนี่ย
ฮึบ แล้วก็ฮึบ
อืมเสียได้หลายใบจังวะ
แล้วก็ฮึบ
แตก